คันเร่งค้างทำยังไงดี จะเอาตัวรอดยังไงเมื่อเจอสถานการณ์นี้ คลิปนี้มีคำตอบค่ะ สาเหตุหลักของคันเร่งค้างเกิดจากความผิดพลาดจากระบบเครื่องยนต์ ส่วนใหญ่จะเป็นระบบคันเร่งไฟฟ้า ระบบที่ควบคุมคันเร่งอาจเกิดการลัดวงจร สาเหตุจากความชื้น ความร้อน หรือว่าการชำรุดของสายไฟในชุดควบคุมคันเร่ง วิธีรับมือเมื่อขับขี่รถแล้วเกิดคันเร่งค้าง ข้อแรกนะคะสำคัญที่สุดคือตั้งสติแล้วก็มองดูทางข้างหน้า เปิดไฟฉุกเฉินแล้วก็พยายามควบคุมรถให้อยู่ในถนน หรือในเลนที่โล่งเอาไว้ก่อน ห้ามดับเครื่องเด็ดขาด เพราะว่าจะเบรกและหักพวงมาลัยไม่ได้สำหรับเกียร์ธรรมดานะคะ ให้เหยียบคลัตช์ตัดเป็นเกียร์ว่าง แต่ถ้าเป็นเกียร์ออโต้แนะนำให้เปลี่ยนไปที่เกียร์ N เพื่อเป็นการตัดกำลังเครื่องยนต์ แล้วปล่อยให้รถค่อยเคลื่อนตัวไปช้าๆ ประคองพวงมาลัยให้เบี่ยงรถเข้าข้างทาง พร้อมกับค่อยๆ แตะเบรกเป็นระยะ ถ้าเป็นเบรกระบบ เอ บี เอส นะคะ ก็ให้ค่อยๆเหยียบเบรกค้างเอาไว้เพื่อชะลอความเร็วจนรถหยุดในที่สุดค่ะ เมื่อเข้าข้างทางหรือว่าที่ปลอดภัยแล้วนะคะ แนะนำให้ดับเครื่องพร้อมโทรแจ้งขอความช่วยเหลือ อย่าลืมแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆรู้กันด้วยนะคะ และฝากติดตามหากมีคำถามอะไรคอมเมนต์ไว้ได้เลย